สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงว่าทำไมผมถึงมักจะแนะนำทุกคนเลยที่อยากจะเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับว่าให้เริ่มจากภาษา JavaScript นะครับผมเออจริงๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนเพราะว่ามีหลายคนมาขอคำแนะนำค่อนข้างเยอะนะครับก็คือหลายคนที่จะเริ่มเขียนโปรแกรมก็จะแบบสงสัยว่าเออผมควรเริ่มจากภาษาไหนดีนะฮะภาษาเนี่ยมันจะเริ่มจากตัวไหนก็ได้นะครับมันมันได้ทั้งนั้นนะเพราะว่ามันก็เหมือนเครื่องมือนะฮะเออทุกคนจะเริ่มจาก Python Java C อะไรก็ได้นะแล้วแต่นะครับแต่ว่าวันเนี้ยที่ผมอยากจะมาพูดถึงก็คือเนี่ยที่ที่ทำไมแนะนำ JavaScript นะครับเออก็นี่เลยนะครับ JavaScript เนี่ยมันเป็นภาษาที่เราอ่าใช้ในการเขียนเว็บใช่ไหมเออนะครับการที่เราจะใช้ JavaScript เนี่ยจริงๆเราต้องมีสองภาษานี้ก่อนที่ผมอยากจะแนะนำก่อนเลยนะครับก็คือเราไปเรียน เอช ที เอ็ม แอล ก่อนนะเออแล้วก็ไปเรียน ซี เอส เอส นะครับจากนั้นก็มา JavaScript นะครับผมเนี่ยก็เป็นสามภาษาหลักนะครับที่อยากจะให้ใครก็ตามที่สนใจคือมาเรียนสามภาษานี้ก่อน เอช ที เอ็ม แอล มันก็คือการวางโครงสร้างของเว็บไซต์นะ ซี เอส เอส ก็คือเป็นการทำให้เว็บไซต์เนี่ยมีความสวยงามส่วน JavaScript จะเป็นภาษาที่แบบทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมันมีการโต้ตอบกับผู้ใช้นะครับมีลูกเล่นอะไรต่างๆนะครับผมเออเนี่ยก็ไปเรียนรู้ว่ามันใช้งานร่วมกันยังไงนะครับคือทำไมผมถึงบอกว่าให้ทุกคนเริ่มจากตรงนี้ก่อนเริ่มจากการทำเว็บก่อนเพราะว่าทุกคนสามารถที่จะเอ่อเขียนมันได้เลยนะทุกคนแค่ไปโหลดอ่ะไปโหลด วี เอส Code มาใช่ป่ะเออแล้วทุกคนก็เริ่มเขียนโค้ดได้เลยนะครับเนี่ยทุกคนเริ่มแบบทำหน้าเว็บทำอะไรได้เลยนะนะครับใครไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก็ไปดูในช่องผมได้สอนไว้เยอะมากๆนะครับผมอ่ะทีนี้หลังจากทุกคนเนี่ยมีพื้นฐานสามภาษานี้แล้วนะครับเราจะไปยังไงต่อนะครับส่วนต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนเนี่ยก็คือทุกคนอาจจะไปฝึกพวกนี้ก็ได้ต่อยอดนะเนี่ยอย่างเช่นเราอยากจะเป็น front end ใช่ป่ะเออนะครับก็ไปฝึก React นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนอ่าอยากจะทำเป็น full stack web application นะคือถ้าเรามีพื้นฐาน React แล้วเนี่ยทุกคนสามารถต่อยอดเป็น Next.js ได้นะครับนี่นะครับเขาก็บอกว่าเนี่ย Next.js enables you to create full stack web applications นะครับอ่าโอเคนะครับนี่เขาก็เขียนตัวใหญ่ๆตามนี้เลยนะ the React framework for the web นะครับผมอ่าเนี่ยก็จริงๆถามว่าเริ่ม Next.js เลยได้ไหมก็ได้นะครับแต่ใครอยากจะเริ่ม React ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยคือสำหรับคนที่อยากจะเป็น front end นะส่วน back end อันนี้ก็แนะนำศึกษาตัวนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือมีพื้นฐาน JavaScript ปุ๊บทุกคนสามารถมาเรียนรู้ Node.js ได้เลยเออนะครับผมอ่าอันนี้ก็ front end นะส่วนอันนี้ back end นะครับผมทีนี้ถ้าใครอยากจะไปสายแบบว่า mobile application เออนะครับเราก็สามารถใช้พื้นฐาน JavaScript ในการทำ mobile app ได้เหมือนกันก็คือการใช้ React Native นะครับทุกคนเห็นยังว่าเรามีพื้นฐาน JavaScript ปุ๊บเราสามารถไปต่อยอดเป็น front end ทำ back end ก็ได้ทำ mobile app ก็ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดทุกคนอยากจะมาทำนะครับเป็น desktop apps นะครับด้วย JavaScript เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ ซี เอส เอส เนี่ย ก็คือมาแนะนำศึกษาตัวนี้เลย Electron เจ เอส นะครับ Build cross-platform desktop apps with JavaScript เอช ที เอ็ม แอล and ซี เอส เอส นะครับผม เนี่ย คือก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่ผมอยากแนะนำว่าถ้าเกิดทุกคนอยากจะสร้างนะครับ เป็นอ่า desktop app นะ เออ ก็มาศึกษา Electron ตัวนี้นะครับผมนี่เห็นปะอ่า นะครับ จริงๆ ในช่องผมยังไม่เคยสอน แต่เดี๋ยวคิดว่าจะมีสอนอยู่นะว่ามันทำยังไงเนี่ยนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า use the tools you love นะครับผม เนี่ย เรามีพื้นฐานจาก React มาจาก Vue Next.js blah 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 เห็นไหมฮะ เราสามารถเอามาแบบสร้าง desktop app ได้นะครับ โดยการใช้ Electron นะครับผม เออ นี่นะครับผม อ่า แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะทำเกมที่ run บนเบราว์เซอร์นะ นี่ทุกคนมาใช้ตัวอ่า framework ตัวนี้ได้ก็คือ Phaser เจ เอส นะครับผมนี่ Desktop and Mobile เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ Game Framework นะครับผม เป็น Open Source ด้วยนะครับ อ่า ซึ่งก็นี่เลยนะครับ เราสามารถสร้างเกมแบบได้ง่ายๆเลยนะ เนี่ยเขาก็จะมี document มีอะไรให้เราดูอยู่นะครับ ก็เนี่ยมาดูในส่วนของ Learn นะครับผม เขาก็จะมีว่าเออ Phaser มันใช้ยังไงอะไรเงี้ยเนี่ย เออ นะครับ เนี่ยมา get started นะครับ เนี่ยก็จะมีแบบ tutorials เป็น step by step เลยนะครับ ลองมาศึกษาดูได้นะ นะครับ ใครที่สนใจในเรื่องของการทำเกมด้วย JavaScript นะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปขายได้ด้วยมั้งรู้สึกนะ ผมเคยเข้ามาดูอยู่นะครับผม เนี่ยมันก็จะมีเกมเยอะแยะมากมายนะครับ ที่พัฒนาด้วย Phaser เจ เอส นะครับผม เนี่ยเห็นปะเออ นะครับ เนี่ยก็ลองมาดูนะ ลองมาศึกษาดูทุกคนสนใจ อยากจะไปทางไหนนะครับ เนี่ยเห็นป่ะว่าเริ่มจาก JavaScript ภาษาเดียว ทุกคนมาต่อยอดเป็น Front End เป็น Full Stack Dev นะครับ เป็นเนี่ย Back End Mobile App นะฮะ Desktop App นะครับทำเกมอะไรเงี้ย คือได้ทุกด้านเลยนะครับผม ก็คือพูดง่ายๆว่าภาษา JavaScript ภาษาเดียว ศึกษาภาษาเดียวทำได้ทุกส่วนนะครับผม เออ ก็นี่ฮะ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงแนะนำหลายๆคนนะนะครับ คือทุกคนมาฟังคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจไม่อยากใช้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ใครสนใจก็นั่นแหละ ลองดูนะครับ ก็อย่างที่แนะนำในวิดีโอนี้ว่ามันทำได้ทุกส่วนนะครับผมก็คิดว่าจะทำให้ทุกคนได้เห็นนะว่า เออทำไมภาษา JavaScript มันถึงเป็นภาษาที่ดีภาษาหนึ่งเหมาะสำหรับคนที่กำลังแบบอยากเริ่มต้นเขียนโค้ดนะ ก็เริ่มจากทำเว็บก่อนแล้วค่อยมาขยับขยายลองไปทำ front end back end อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันดูนะครับ โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ